มาออกแล้ว ขณะนี้เจ๊อ้อมเป็นตัวนำอแวชาดอเป็นตัวที่สอง มงคลประชาที่สามถัดไปเป็นเจ้าแสนเชิง ไหมไทยและนิโคลัส ที่โค้งป้ายสามเจ๊อ้อมยังเป็นตัวนำอแวชาดอเป็นตัวที่สอง เจ๊อ้อมยังเป็นตัวนำคู่กับอแวชาดอมงคลประชาเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นนิโคลัส ปาสิบอกทางตรงอแวชาดอยังเป็นตัวนำเจ๊อ้อมเป็นตัวที่สอง นิโคลัสเป็นตัวที่สามอแวชาดอยังเป็นตัวนำเจ๊อ้อมเป็นตัวที่สอง มงคลประชาผ่านเข้ามาเป็นตัวที่สองแล้วอแวชาดอเป็นตัวนำมงคลประชาเป็นตัวที่สองมงคลประชาผ่านมาเป็นตัวนำ ผลการแข่งในเที่ยวที่หนึ่งมงคลประชาหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1 นาที 3.99 วินาทีอแวซาดอหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง1 นาที 4.07 วินาที เจ๊อ้อมหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง1 นาที 4.60 วินาที มงคลประชาหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง1 นาที 3.99 วินาทีอแวสดอหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง1 นาที 4.07 วินาทีเจ๊อ้อมหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่ง1 นาที 4.60 วินาทีครับ